Reaction ตัวอย่างชพ1นะครับสมรภูมิคืนชีพนี่ก็เป็นหนังซอมบี้ไทยอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ประเทศไทยพยายามจะทำหนังซอมบี้ขึ้นมานะหนังเรื่องนี้ก็กำกับโดยพี่โขมนะครับทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วมั้ง เผื่อใครไม่รู้จักนะครับผลงานที่ผ่านมาของพี่เขาก็คือเรื่องลองของแล้วก็ขุนพันธ์ทั้ง3ภาคนะแล้วก็ผมชอบชื่อภาษาอังกฤษหนังเรื่องนี้นะชื่อภาษาอังกฤษหนังเรื่องนี้มันเหมือนแบบ เป็นหน่วยรบพิเศษทหารอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะชื่อภาษาอังกฤษชื่อว่า Operation Undead นะครับชื่อโคตรเท่เลยก็ตัวอย่างเต็มปล่อยออกมาแล้วนะครับผมยังไม่เคยดู teaser trailer นะก็มาทำ reaction ตัวอย่างเต็มเลยนะครับก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับไปดูกันเลยครับผม
ชาติ เกียรติ วินัย
ที่ไหนอ่ะ ประเทศอะไรเวียดนามเหรอวะ
เรือรบญี่ปุ่นได้ยกทหารขึ้นบกที่จังหวัดชุมพร
อ๋อชุมพรเนาะ
ยุวชนทุกคนต้องไปหมด มันเป็นคำสั่ง ฉันเองก็ขัดไม่ได้
จะเอาไปให้หมดบ้านเลยไหมอะ ตายกันให้หมด
ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ย กูไม่เคยเห็นมึงประจันหน้ากับปัญหาอะไรสักเรื่อง
กูไม่ได้อยากเป็นทหารเหมือนมึงกับพ่อ กูแค่อยากกลับบ้านมากินข้าวเย็นที่บ้านกับแม่ กับมึง
แล้วนนท์เฮียนนท์เล่นด้วยนะ ไอดอลผมเลยนะครับพี่นนท์เนี่ย
ผีเหรอ
คือมัน เป็นยุวชนทหารที่ไล่กินคนครับ
シャム国に選択の余地はない。我々と共に任務を遂行する。
จะปล่อยให้เฮียได้ทำกับคนของเราแบบนี้เหรอครับ มันไม่มีคนของเราแล้วแม่ตอนนี้มันมีแต่คนแต่พวกที่ไม่ใช่คน
เมฆ หนีไปกับกูเหอะ มึงอย่าไปตายเลย
ชพ1สมรภูมิคืนชีพ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างชพ1นะสมรภูมิคืนชีพนะครับต้องบอกว่าสำหรับผมนะค่อนข้างโอเคนะโอเคสำหรับผมคือมันเป็นหนังซอมบี้ที่แบบว่าจริงจังอ่ะคือพักหลังๆเนี่ยหนังซอมบี้ไทยนะครับเขามักจะเน้นไปในทางแบบ เป็นหนัง comedy ซะมากกว่านะไม่รู้ว่าทำไม พอนึกถึงแบบคนไทยจะทำหนังซอมบี้ทำไมต้องนึกถึงแบบช่อง comedy มาเป็นอันดับแรกก็ไม่รู้นะสำหรับผมนะแต่หนังเรื่องนี้สำหรับผมมันโอเคตรงที่เนื้อเรื่องมันค่อนข้างจริงจังนะเมื่อกี้ดูในตัวอย่าง trailer ไม่มี comedy เลยนะครับสำหรับผมค่อนข้างน่าสนใจนะแล้วก็ผมอยากจะรู้ว่าในยุคนั้นเนี่ยเขาจะ present ซอมบี้ออกมาในรูปแบบไหนหมายถึงว่าเขาจะ present ซอมบี้แบบว่าเกิดจากอะไรอ่ะเกิดจากแบบว่าเชื้อไวรัสการทดลองหรือว่ากินของแปลกๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับเลยทำให้เป็นซอมบี้อันนี้ก็ไม่รู้นะเพราะว่า ในตัวอย่างมันยังไม่ได้บอกนะครับว่าซอมบี้เกิดมาได้ยังไงนะก็ต้องลองไปดูในโรงกันเอาเองนะครับหรือว่าไม่แน่ว่าอาจจะมี trailer 2อาจจะมาอธิบายตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็ด้วยความที่ผมยังไม่เคยดู teaser แล้วก็ไม่ได้ตามหนังเรื่องนี้นะผมเพิ่งรู้ว่านนกุลเล่นด้วยนะครับคือแบบ ผมชอบพี่เขานะผมติดตามพี่เขามาตั้งแต่หนังเรื่องฉลาดเกมโกงแล้วนะครับคือแบบเรื่องนั้นเล่นค่อนข้างดีมากนะเพิ่งรู้ว่าพี่เขาก็มาเล่นหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับแล้วก็ด้วยความที่พี่ขมกำกับนะครับฉากเห็นไส้เห็นพุงเห็นตับไตเห็นฉากแบบเลือดสาดอะไรเนี่ยเราน่าจะไว้ใจได้นะครับเพราะว่าดูจากผลงานของพี่โขมมาเนี่ยอย่างลองของอะไรอย่างนี้ใช่ไหมผมว่าน่าจะไว้ใจได้นะครับเรื่องแบบฉากแบบว่าโหดๆอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครดู trailer แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับผมก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับส่วนใครที่กดแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะตรงนี้ด้วยนะครับนั่นเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับผมแล้วก็ช่องเล็กๆช่องนี้นะครับก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you again ครับ บ๊ายบาย